สวัสดีครับ อันนี้มาเปรียบเทียบดูระหว่างนะครับ การนำผักหวานนะครับ ต้นตอกับ เมล็ดนะครับ มาปลูกว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้ต้นตอนะครับ แตกกิ่งก้านสาขามากนะครับ อันนี้ห้าเดือนนะครับ ปลูกห้าเดือนนะครับ อันนี้อันนี้เม็ด นะครับห้าเดือนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ให้ เพื่อนๆหรือพ่อแม่พี่น้องนะครับดูนะครับ เดี๋ยวพา พาอั่งเปามาเก็บผักหวาน นะครับ
มีอะไรดีตรงนั้นน่ะ
ดูอุ้ย
อะไรดี มีอะไรดีตรงนี้วะ
อันนี้บ่อปลานะครับ หลังจาก น้ำท่วมนะครับน้ำลด
ลองดู
ครับ ทั้งหมด นะครับปลาออกหมดนะครับ
ไปครับ
อันนี้ต้นตอที่ เจริญเติบโตก่อนแล้วก็เกิดการหยุดชะงักนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ นะครับตอนนี้ก็อาจจะเริ่มเหี่ยวเฉานะครับแล้วก็ รอดูต่อไปนะครับ แล้วก็มีต้นตอนะครับ ต้นตอที่ ที่เนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับเหี่ยว นะครับไม่รู้เหี่ยวเพราะอะไรก็ไม่รู้ เหี่ยวเพราะโดโลไมต์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมันมันไม่น่าเป็น พิษเป็นอุปสรรคต่อ ดินนะครับ แต่ว่าเมื่อใส่โดโลไมต์แล้วทำไมมันเหี่ยวก็ไม่รู้นะครับ นะครับโดโลไมต์เนี่ยเขาใช้ปรับปรุงดินนะครับ นี่เหี่ยวมาตั้งแต่ต้นตอเลยนะครับ นี่ เอ นะครับ อันนี้ลากเขาไปถึงไหนนะครับเขาก็งอกนะครับนี่ นี่งอกเนี่ยนี่ครับ ไอเราไม่ให้งอกก็ งอกนะครับ นี่นะครับ ตามดาในต้นตอเอามาต้นสูงใหญ่นะครับนี่นี่รอยต้นของเขานะครับ รอยต้นของเขานี่ต้นต้นของเขานะใหญ่ตัดออกนะครับเพราะว่าเขากินตัวเองนะครับ กินตัวเองแล้วก็ตายไปนะครับก็เหลือแค่นี้ก็ตัดออกตัดออกก็แตกนะครับผม อันนี้ห้าเดือนนะครับ เอามา ยี่สิบกว่าต้นนะครับ นะครับห้าเดือนนะครับ ตอนนี้เราจะตัดกิ่งก้านออกเพราะว่ากลัวเขาไม่ไหวนะครับ กิ่งออกกิ่งเอ่อไป ไปกินนะครับไปทานนะครับไปจิ้มไป ต้มแกงอะไรก็ว่าไปนะครับ มันช่วงระยะที่ น้ำท่วมนะครับอันนั้นข้างล่างเนี่ยยี่สิบกว่าต้นก็ขุดขึ้นมานะครับไว้ข้างบนด้าน ด้านโน้นนะครับถ้า พาไปดูเนี่ยน่าน่าจะเสียเวลานะครับ อันนี้เนื้อที่ เราก็มี ประมาณหนึ่งไร่นะครับตัวก็จะสร้างบ้าน อันนี้ก็มีน้อยนานะครับ มีอินทผลัมนะครับปลูกเลาะรั้วนะครับ ก็โตแล้วปีหน้าอาจจะ ออกลูกนะครับในนี้ อันนี้ไผ่กิมซุงนะครับก็มีหลายสิบต้น นะครับ ก็ ก็ตอนนี้เราก็ ก็จะ ตัดยอดนะครับ เอาเขียวถือกล้องถือกล้องให้เนาะ
อุ้ยเมียเอ้ย
เขียว ถือกล้องให้เนาะ เอาอยู่เฉยๆพอคุณอยู่เฉยๆทำไม
ไม่อยู่ดอกมันจะไปเหยียบผักหวานพี่นั่นแหละ
อ๋อเนี่ยนั่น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 จะเหยียบไปเหยียบไปเห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหมนี่นี่นี่ นี่ผักหวานนะครับงอกทั่วไป แล้วก็เอารากไว้ตรงไหนก็งอกหมด นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าโคราชเขาเรียกว่ายอด ยอดอัวอัว นะครับ นี่เอามาในซ่านเลยครับนี่ ซ่านแผ่นดิน นะครับ
เอานะ
เหมือนควายเลยเหมือนควายน้อยเลยนะครับ ควายที่ นี่ ดู เออ เลี้ยงลูกโตแล้วนะครับมาเลี้ยงหลานอีก เออดีเว้ย
เราไปอยู่แล้วเหยียบหมดเลย เหยียบหมด เฮ้ย
ไปแล้ว มานี่เร็ว มาทางนี้ อันนี้ อันนี้ด้านนี้นะครับ ขุดมาไว้นะครับที่น้ำท่วมอันนี้ก็เหี่ยวแล้วนะครับ เอ๊ะไม่ไหวเว้ย
ต้นนี้ตายหมดเลยนะ ไม่มันตายหรอกพี่ดู
เอ๊ะทำไมมันเหี่ยวเป็นก็
ได้น้ำไหม
โดโลไมต์นี่มันไม่หนาเป็นไอ้นั่นนะ ไม่หนาเป็น อุปสรรคอะไรนะเนาะ เนี่ยดูเขางอกนะครับ งอกนี่ก็ไม่น่านั่นนะเนาะ อันนี้มันลากไม่ถึงไม่น่า อันนี้ย้ายมาจากน้ำท่วมนะครับ
เกี่ยวไหม
ก็ ก็ทำร่มให้ ทำร่มให้ก็ดู น่าจะตาย จบ
สี่
ขี้แตก